สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูบูมและก็ครูเปิ้ลนะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำงานครับ
ค่ะ ขั้นตอนการทำงานที่ดีสามารถทำให้งานสำเร็จได้นะคะ
อ๋อครูเปิ้ลครับ เคยทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนบ้างไหมครับ
มีค่ะของครูเปิ้ลนะคะ เช่น การซักผ้า การทำขนม แล้วก็การทำความสะอาด รวมไปถึงการหุงข้าวนะคะ
อ๋อครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอตัวอย่างกันเลยนะครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ ครูบูมคะช่วยพี่หน่อยได้ไหมคะพอดีพี่จะ save งานนะคะ
อ๋อได้เลยครับ ครูเปิ้ลกดตรงนี้เลยครับ
กดตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
กดตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ด้วยครับ
ตรงอ๋อตรงนี้ด้วย
ตรงแบบตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ โอ้ยครูบูมค่ะคุณครูบูมบอกพี่แบบนี้นะคะ พี่เวียนหัวค่ะ ช่วยบอกให้เป็นขั้นเป็นตอนหน่อยได้ไหมคะว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังอะค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับครูเปิ้ล ขั้นตอนที่หนึ่งกดตรงนี้เลยครับครูเปิ้ลกดคำว่าไฟล์ครับ
กดคำว่าไฟล์นะคะ
นะครับขั้นตอนที่สองบันทึกครับ บันทึกเป็น
บันทึกเป็นนะคะค่ะ
ต่อไปกดเรียกดูครับ
กดเรียกดูนะคะ
ครับ แล้วก็เลือกได้ดีครับ
เลือกได้ดีค่ะ
ครูเปิ้ลเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้เลยครับ
เอาเปลี่ยนตรงนี้นะคะโอเคค่ะ
ครับผม เมื่อครูเปิ้ลเปลี่ยนชื่อไฟล์เสร็จแล้วครูเปิ้ลกดบันทึกได้เลยครับ
กดบันทึกตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะอ๋อขอบคุณมากนะคะครูบูม
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ที่ช่วยพี่ทำงานเห็นไหมคะเราทำงานเป็นขั้นตอนพี่ก็ทำงานเสร็จเร็วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำงานตามลำดับขั้นตอน เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สำเร็จนะครับ ดังนั้นครูบูกับครูเปิ้ลนะครับ อยากให้นักเรียนแชร์ประสบการณ์ผ่านคลิปวิดีโอกันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ